ครับสวัสดีนะครับ ผมธนิสรเพชรถนอมหรือลังสุรโยชน์จากคนวาดภาพด้วยแสงนะครับ ส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่ก็คือผู้จัดการโครงการโครงการโคชนาจักรนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายภาสกร วสุนผู้จัดการโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับสังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
นะครับ ทุกคนคงแปลกใจนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ชื่อแปลกมากนะครับคชอาณาจักรนะครับ
ครับ
โครงการนี้นะครับ เกิดขึ้นภายใต้ขององค์กรสวนสัตว์
ครับผม
นะครับใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นองค์การสวนสัตว์
ครับผม
ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
วัตถุประสงค์ของที่มาที่ไปของ โครงการโคชอาณาจักรเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ วัตถุ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์สังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นั้นนะครับ จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะ ให้ช้างที่ไปเร่ร่อนในเมืองต่างๆนะครับที่ที่เคยไปเร่ร่อนขายอาหารในเมืองต่างๆแล้วก็เกิดจนเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ ช้างเกิดช้างอาละวาดผู้คน ฆ่าควานช้างอะไรประมาณอย่างนี้ครับเกิดเกิดจากภาวะเครียดนะครับให้กลับคืนมาอยู่บ้านนะครับครับผม
อ๋อ ครับ แล้วก็ ตอนนี้มีข่าวว่ามีช้างที่อยู่ในโครงการเนี่ยประมาณกี่เชือกครับ
ตอนนี้มีอยู่สองสองร้อยกว่าเชือกครับสองร้อยเชือกครับ
สองร้อยเชือก
ครับผม
เออผมถึงว่านะครับคงผมว่าหลายๆคนเคยเห็นนะครับ ช้างนะครับ ที่ออกไปเร่ร่อนนะครับ ไปขายกล้วยมั่งก็ดีอ้อยมั่งก็ดี
ครับ ใช่ครับ
ตอนที่เรานั่งทานอาหารนะครับ ก็จะเห็นภาพนี้ติดตาอยู่นะครับ ส่วน ในปัจจุบันนี้
ครับผม
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มี ถามว่าไม่มีแล้วใช่ไหมก็ก็ยังตอบไม่ได้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางบางบางที่ในชนบทก็ยังยังเอาช้างไปเล่อยู่ครับก็ตอนมีน้อยมากครับมีน้อยมาก
อ่า อ๋อแต่ส่วน ในเมืองหลวงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับผม
จังหวัดใหญ่ๆเชียงใหม่ก็ดีนะครับ
กรุงเทพไม่มีแล้วพัทยาไม่มีแล้วครับครับผมครับ
เทพก็ดี ไม่มีแล้วนะครับในเมืองท่องเที่ยวหลักๆไม่มีแล้วนะ
ครับผมครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับผม
นะครับ โครงการนี้เกิดที่ผม หาข้อมูลมาเนี่ยเกิดมาจากโครงการของพระเสาวนีของ
พระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระ โอ้นะครับ
ครับที่เราเรียกกันว่าพระพันปีหลวงนะครับณปัจจุบันครับ
พระพันปีหลวงนะครับ ที่ที่เกิดนะครับ แล้วคราวนี้ ช้างที่มาอยู่ใต้ภายในภายใต้ในโครงการนี้นะครับ ได้รับอะไรบ้าง
ช้างที่เข้าร่วมโครงการ ช้างคืนถิ่นกับกับองค์การสวนสัตว์นะครับสิ่งที่เขาได้รับหนึ่งเขาได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนช้างเชือกหนึ่งได้หมื่นกับแปดร้อยบาทสอง
ครับ
เขาได้ในเรื่องของแปลงสำหรับปลูกพืชอาหารช้างสี่ไร่ต่อเชือก
ครับ
แล้วก็ได้ พื้นที่สำหรับปลูกเรือนพักอาศัยและโรงผูกช้างครอบครัวละ สองไร่นะครับและปัจจุบันนี้เรามีอยู่ประมาณแปดสิบครัวเรือนที่เข้าเข้ามาอาศัยอยู่กับพื้นที่ของเรานะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเข้ามาอาศัยเต็มรูปแบบเลยสองร้อยเชือกเนี่ยเราสามารถปั่นพื้นที่ให้เขาหกไร่ต่อต่อต่อหนึ่งเชือกเนี่ยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่หกไร่ต่อหนึ่งเชือกครับเฉพาะแปลงปลูกหญ้านี่สี่ไร่ต่อเชือก
อ๋อครับ
แต่ บางครอบครัวเขาจะมีช้าง หกเชือก
อืม
แปดเชือกแล้วเขาก็ได้แค่สองไร่
อ๋อได้แค่สองไร่
ครับครับก็ต่อครอบครัวครับครับ
อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีช้างอยู่ห้าเชือก
ครับ
ช้างร่วมโครงการอยู่ห้าเชือกผมก็ได้ห้าหมื่น
ครับ อ่าใช่ครับห้าห้าห้าหมื่นกว่าครับห้าหมื่น
ไม่ต้องแล้วพอเพียงไหมครับพอเพียงไหม
แปดร้อย ถามว่าพอไหมช้างเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างถ้าถ้าเป็นเจ้าไหนที่มีช้างเยอะก็พออยู่ได้
พออยู่ได้นะครับ
ครับถ้ามีเชือกเดียวก็ลำบากนิดนึง
ลำบากนิดนึง
ครับเพราะว่าแค่หมื่นกับแปดร้อยบาทครับ
ก็จะลำบากนิดนึง
ครับแต่ว่า ข้อดีก็คือหนึ่งเรามี รถพยาบาลเนี่ย
อืม
ที่ที่ลงเป็น โรงพยาบาลเคลื่อนที่ลงไปในในพื้นที่ของของ
อ๋อ
ดูแลช้างในในโครงการเนี่ยของเรา
มีมีการออกตรวจช้างดูแลช้าง
ครับทุกวัน ครับดูแลสุขภาพทุกวัน
นะครับโอ้ก็เป็นเรื่องที่ดี
ถ้าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นก็ช่วยช่วยได้ทันที
ครับ
ถ้าสมมติมีเคสหนักก็จะ นำเข้ามาโรงพยาบาลช้างแห่งนี้ครับ
อืมเหมือนที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นเคสที่ว่าถ้าหนัก
ถ้าเคสหนักก็จะเป็นเป็นช้างที่ทรงตัวไม่ได้นะครับก็จะมาโยงอย่างนี้กรณีช้างที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นเป็นช้างที่เคยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับอ่อนแรงแล้วก็ไม่สามารถพยุงตัวเอง
อืม อ๋อ นะครับ
ขึ้นจากการการนอนได้ครับก็ประมาณครับ
ครับ แล้วก็โครงการโครงการโฆษณาจักรเองนะครับมีแนวโน้มหรือมีนโยบายใน ต่อไปอ่ะครับจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนอีก
ครับ สิ่งที่ เราพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามทำที่จะให้มันเกิดในการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับโดยใช้อาศัยวัฒนธรรมหนึ่งความโดดเด่นของ วัฒนธรรมของชุมชนชาวกุยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะโดยเฉพาะในเรื่องของการ วิชาบังคับช้างวิชา
อืมครับ
วิชาฝึกช้าง
ครับผม
ของชาวกุยเขาจะเป็นเอกลักษณ์และค่อนข้างจะได้รับการยอมรับค่อนข้างจะมากครับครับ
อืมครับแล้วต่อไปนี้จะเปิดเป็นเหมือนสวนสัตว์ไหมครับ หรือให้คน
ถามว่ามีสวนสัตว์ไหม คาดว่าน่าจะครับเพราะว่า ทาง เราเสนองบประมาณเข้าไปของบประมาณกับสำนักงบประมาณเนี่ยในปีหก หกห้า
ครับ
นะครับคาดว่าจะได้มินิซูเข้ามา
สู่นะครับ
ร่วมด้วยนะครับเพราะถ้าถ้าไม่มีคำว่าซูอยู่ในพื้นที่เนี่ยการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเกี่ยวกับช้างเป็นอะไรที่ยากมากครับเพราะถ้าทำอะไรมากเกินไปขี่ช้าง
อืม
หรืออะไรที่มันมันออกไปทาง
อืมครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรมมากก็จะโดนกลุ่มโลกสวยเข้าโจมตีเอาก็จะประมาณอย่างนี้ครับก็จำเป็นต้องเอาซูนี่เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อเอาช้างมาเป็นองค์ประกอบนะครับอาจจะแสดงในเรื่องของพฤติกรรมช้างเอาลูกช้างมาเล่นขี้โคลนให้คนดูอะไรประมาณอย่างนี้ครับเขาก็จะประมาณออกแนวอย่างนี้
มันก็จะ ครับอ๋อนะครับครับครับ ครับก็ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นมินิซูนะครับเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะครับสวนสัตว์เล็กๆที่มีสัตว์มา
ครับใช่ครับครับ
นะครับอยู่ประกอบบ้างนะครับ
เป็นองค์ประกอบบ้าง ครับ
เห็นวันนั้นคุยกับรองหัวหน้าฝ่ายบริหารท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นสัตว์ประเภทสัตว์แอฟริกา
ครับก็ก็ก็มีครับครับก็มีก็คาดว่าน่าจะเป็นสัตว์ใช้สัตว์เด่นสัตว์สตาร์
ที่เข้ามา ใช่ไหมครับที่เข้ามา ครับ
นะครับอย่างสัตว์เด่นที่เด็กรู้จักพอพูดถึงสวนสัตว์ปุ๊บก็จะม้าลายยีราฟนกกระจอกเทศอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
ก็สัตว์สตาร์ก็อย่างอย่างของเขาเขียวที่เขามีก็เป็นพวกเพนกวิน
อ่า
อย่างเงี้ยครับที่ที่มันจะโดดเด่นขึ้นมาที่เราพยายามหาไอ้ที่ กินหนึ่งกินพืช
อืม
พอเรามีช้างอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นเป็นพวกหญ้าก็จะใช้
ครับ
พวกสัตว์ที่กินหญ้าเป็นหลักอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นเป็นการบริหารจัดการที่
ได้ อาหารมันจะได้ไปทางช้าง
ใช้งบประมาณไม่มากครับ
ครับ ครับแล้วต่อมาเนี่ย เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยที่พวกเรามาทำกิจกรรมกันเนี้ย
ครับผม
Elephant อะไรนะ Elephant Photo Festival
Elephant Photo Thailand Festival
โอ้มีไทยแลนด์ด้วยของไทยนะครับผมครับ
สองพันหนึ่งครับครับผมครับเพราะว่าต้องการให้มันเป็นไทยๆจริงๆให้เป็นเอกลักษณ์ครับ
นะครับ ครับ วัตถุประสงค์ของการจัดให้ช่างภาพเข้ามาแล้วไปรวมช้างถึง ร้อยกว่าเชือกแล้วก็ทั้งงานเนี่ยที่ผมได้สัมผัสก็ถ้านับเป็นช้างแล้วก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อยเชือกนะ
ครับผมครับ
ไม่ต่ำกว่าสามร้อยเลยนะครับแต่ก็สลับหมุนวน เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถจะนำช้างทั้งสามร้อย สองร้อยเชือกมาเข้าทางได้ทีเดียวกันหมด
ใช่ครับ
นะครับเนื่องจากว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีความจำสั้นนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วเขาไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมาต่างคนต่างแยกกันอยู่คนละที่นะครับ
ใช่ครับ ครับ
พอเข้ามาก็อาจจะมีปัญหา
อาจจะเกิดอุบิเหตุอาจจะเกิด
นะครับ นะครับทะเลาะเบา
อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
ทะเลาะเบาะแว้งเขาเรียกทะเลาะเบาะแว้งนะ
ครับผมครับครับ
ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ก็เลยจำเป็นต้องหมุนวนช้าง
ครับผมครับ
นะครับให้เข้ามานะครับช้างที่ถ้าผมจำได้ถ้าจากซีนต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยเชือก
ครับ ครับ
นะครับไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยเชือก
ครับ
ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เราได้ถ่ายกันนะครับ เพราะว่าแต่ละซีนก็ไม่ต่ำกว่าสี่สิบ
ครับใช่ครับครับ
หกสิบ นะครับ
ครับ
เก้าสิบนะนะครับนะครับมากันหมดเลยวัตถุประสงค์การจัดครับ
ครับใช่ใช่ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดก็คือหนึ่งเพื่อเผยแพร่ ให้คนได้รู้จักคุณค่าของช้างได้มากขึ้นสอง ได้เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักพื้นที่โครงการคชอาณาจักรให้มากขึ้นเพราะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนเข้าใจว่าของของเราก็คือคชอาณาจักร
ครับ ครับ
แต่มันชื่อใกล้ๆกันก็คือศูนย์คชศึกษาครับของของทางอบจ
อ๋อ ครับ
สุรินทร์ครับที่ดูแลอยู่ทางฝั่งนี้ก็จะมีช้างอยู่ประมาณแปดสิบนะครับของเราก็มีช้างอยู่สองร้อย
ครับ ครับ
เราช้างในกลุ่มที่เป็นช้างตกงานอีกครับก็ก็
ครับ ครับ
ร่วมร่วมร้อยเหมือนกันครับ
อืม
ครับในพื้นที่ของเรานะครับก็ก็ต้องการที่ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักว่าพื้นที่ของตำบลกระโพแห่งนี้อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้เป็นศูนย์รวมช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดของโลกครับ
ก็
อันนี้เป็นช้างเลี้ยงนะครับ
อ๋อ ของช้างเลี้ยงนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผม ครับ
ครับก็ ผมคิดว่า ก็จากที่ได้มาสัมผัสสองวันเนี่ยผมถือว่าก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่
ครับผม
นะครับ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากควานช้าง
ครับ ครับผม
นะครับ ในพื้นที่ผมว่าเป็นอย่างดีนะ
ครับผมครับ
นะครับเพราะดูจากการเข้ามาร่วมกิจกรรม และความรู้สึกที่เขายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับผมครับ
นะครับตอบรับได้เกินคาดขอไปหกสิบมาเก้าสิบ
ครับ
นะครับ ขอไปห้าสิบมาร้อย
มาร้อยครับก็จะประมาณนี้ครับ
นะครับนะครับ นะครับ ขอใจร้อยมาเกินร้อยเลย
ครับ ครับ
นะครับ
พอขอร้อยก็มาร้อยยี่ร้อยสามเมื่อวานครับที่ช่วงเย็นครับครับ
ครับก็ท้ายของการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับผม
ก็อยากให้ท่านภาสกรนะครับ หรือท่านผู้จัดการ
ครับผม
กล่าวอะไรกับเพื่อนๆ หรือชักชวนอะไรสักนิดนึง
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางกลุ่มวาดภาพด้วยแสงนะครับที่ได้
นะครับ
มามีส่วนร่วมในการคิด แล้วก็จัดกิจกรรมให้กับ ทีมทีมงานช่างภาพนะครับได้มีโอกาสได้บันทึกภาพที่ดีๆนะครับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ
ครับผม
ของของที่นี่นะครับเป็นการบันทึกภาพที่เคยมีในอดีตนะครับแต่ว่าการรวมช้างในแค่หกสิบ
ครับ ครับอ๋อ
นะครับแต่ของเรา
หกสิบเอง
สักขับหกสิบเองของเราเมื่อวานในร้อยประมาณร้อยยี่ร้อยสามครับที่ที่เข้ามาร่วมโครงการของเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์
อ๋อ
ที่ใหญ่ ที่สุดที่เคยมีนะครับก็ก็จะมากกว่าที่เคยมีในอดีตครับผมครับ
อืม ใหญ่กว่า มากกว่า
ครับผม
ครับเป็น
แล้วก็ตัวตัวเฉพาะตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าหลายกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยซ้ำที่เคยถ่ายทำมาก่อน
ครับ
ที่ไหนมาก่อนครับ
ครับผม แล้วก็มีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนอะไรไหมครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมช่างภาพ ทีมต่างๆนะครับสส สมาคมช่างภาพมืออาชีพสมาคมหรือกลุ่มช่างภาพสมัครเล่นนะครับที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาร่วมโครงการก็ติดต่อประสานเข้ามาที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับ เห็นท้ายที่สุดเนี่ยผมได้ฟังมาจาก ของพี่ถิ่นนะครับคุณถิ่นนะครับที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับเห็นว่าต่อไปจะมีกิจการเอ้ยกิจกรรมเกี่ยวกับการ
ครับผม ครับ ครับผม
จับช้างให้ ทีมช่างภาพก็ดีหรือทีมที่จะเข้ามาก็ดีได้แบบ
ครับ
ติดต่อตรงเองได้ใช่ไหมครับ
ก็ติดต่อผ่านมาที่องค์การสวนสัตว์ก็คือผ่านมาที่โครงการคชอาณาจักรนะครับเราเราจะจัดสรรช้างให้นะครับ
อ๋อครับ ครับ
โดย หนึ่งคุณต้องการกี่ฉาก
ครับ
แต่ละฉากต้องการ ช้างกี่เชือก
ครับผม
ซึ่งตัวเราเองกำลังพยายามคิดว่าช้างเชือกหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะคิดเป็นชั่วโมงครับชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
ห้าร้อยบาทถ้าสมมติว่าสามชั่วโมงเราอาจจะมีส่วนลดนะครับอาจจะเป็นพันสองร้อยบาท
ครับ ครับ โอ้
ต่อเชือก
นะครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับก็
ครับ แล้วผมมาห้าคนใช้ช้างสองเชือก
ครับก็
สองพันสี่สามชั่วโมง
ก็ประมาณครับครับ
สองพันสี่ถ่ายทั้งวันนะครับ เช้าเย็นหกชั่วโมง
ครับ
ก็ไม่เกินห้าพันบาทก็ผมว่าก็
ครับผมครับ
ห้าคนก็เท่ากับคนละพันผมว่า
ครับชาวช้างก็จะได้มีรายได้ด้วย
นะครับนะครับ
ครับก็ส่วนหนึ่งก็ตัดเข้าองค์การสวนสัตว์นะครับ
ครับแล้วก็รายได้จากการจัดเก็บครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็มอบให้กับ
ครับ
แบ่งไปให้กับควานช้างโดยตรงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืนกลับมาให้กับสวนสัตว์
ใช่ครับครับ องค์การสวนสัตว์ครับครับ
เพื่อบริหารการจัดการ
ใช่ครับเพราะว่าในการจัดการช้างเชือกหนึ่งเนี่ยเราจะมีทั้งค่าอาหาร
ครับ
ที่แจกให้
ครับ
มีทั้งค่าดูแลสุขภาพ
ครับ
ช้างการดูแลสุขภาพช้างก็ต้องใช้ สัตวแพทย์วิชาชีพเฉพาะนะครับที่เข้ามาดูแลนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าเวชภัณฑ์ต่างๆครับครับ
ครับผม ครับ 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 ก็ท้ายสุดนี้นะครับพวกผมทีมงานคนวาดภาพด้วยแสงและเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบคุณทางโครงการ
ครับผม
นะครับคชอาณาจักรนะครับ
ครับผม
ที่ดูแลพวกเราทีมช่างภาพนะครับเป็นอย่างดีแล้วก็พี่ๆควานช้างทุกคนนะครับที่นำช้างมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่าอยากให้มาเที่ยวนะครับลองมานะครับติดต่อเข้ามานะครับหรือ เพื่อนๆอาจจะเข้ามาเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องมาเป็นกลุ่มมาเที่ยวแวะผ่านเข้ามาขับรถเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับประสานเข้ามา
ครับ ประสานเข้ามาล่วงหน้านะครับแล้วก็
ล่วงหน้าครับ ครับประสานเข้ามาล่วงหน้าเพื่อเราจะได้เตรียมคนเตรียมช้าง
ครับ
ไว้ไว้ตาม
ครับ
ความประสงค์ของผู้ที่เข้ามาครับครับผม
นะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่นี่คือ ที่เลี้ยงช้างใหญ่ที่สุดนะครับจุดที่รวมช้างที่มากที่สุด
ไว้ ครับ
เป็นช้างเลี้ยงนะครับ
เป็น
ที่มากที่สุดของโลกนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับแล้วนะครับ ทุกๆท่านนะครับได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศนี้ด
ครั้บผม
วยกันนะครับและจะเห็นว่าที่นี่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ